ตบมือด้วยตบมือด้วย
เอาเลย Happy birthday
Happy birthday to you
เอา
ขอให้มีความสุข
เอาไปก่อน
แข็งแรงนะคะ
อ่าเอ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 า
เอา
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 เอาเป่าเป่าเป่า
เป่าเร็วเป่ากับทวดเร็วเร็ว
เป่าเป่า
เอาถ่ายรูปถ่ายรูป
เป่าเป่าเป่า
เป่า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 
เป่า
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 เดี๋ยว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 แป๊บได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเอาดอกมะลิมา
เอาให้เอาให้ทวด
พอดีนะอันนี้ละลายไหมอ่ะ
ไม่หรอกมันแข็งมากพี่ติ๊ก
เออร้อยหนึ่ง
มีการทวงเว้ยเฮ้ยโอนเข้าบัญชีเลยอาม่าแล้วส่งสลิปให้หลานเลย
เอาไปไปไป
หนึ่งแก้วเอาตังค์
เอาใต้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 
อย่าลืมอย่าลืมอย่าอย่าลืมข้างหลังกันข้างหลังเอ้ย
เอามามามา
ลูกลูกคุณชายอะไรอ่ะ
อ่าเป็นยาลอตเตอรี่
เอา
หน้าตาดี
เอาเอาเอาทิปมาเอา
หน้าตาดี
เอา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 ให้ทวดขอให้ทวดมีสุขภาพแข็งแรงนะมีความสุขมากมากหอมทวดทีนึงหอมทวดที
ก่อนเร็วหอมก่อน
ขอให้ทวดมีหน้าตาดีตลอดไปเอาเป่าเป่าเป่า
เดี๋ยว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 
เอามาเอามา
ขอให้ได้สุขภาพแข็งแรงนะได้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะได้เป็นจาได้ได้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
Happy
Birthday to you เป่าเป่าเป่า
เป่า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 
เป่าแรงๆเป่าแรง
เอา
ๆอู้เป่าอีก
เอาอีกเป่าเดี๋ยวกินนี้
เออเอาเป่าเร็วเป่าเร็ว
เอา
พี่เร็วเป่าเลยลูก
เร็วเร็วเป่าเร็วเป่าเป่า
เออเออ
Happy birthday to you.
มันลุกมาได้ไหนเป่า